จะเก็บไว้ นานนาน แสนไกล เราจะฝ่า ข้ามไป จะขอสัญญา ด้วยหัวใจ จะเก็บ ไว้ นานนานขอบคุณครับ
ไปได้บ่อยไหม
วันนี้ท่านใช้สิทธิ์
เดี๋ยวนี้ออกเลยเหรอ
ชูศรีนะคะท่านเป็น นอกจากนั้นก็มาศึกษาดูงานนะคะ
งานแล้ว
ประตูระบายน้ำคลองวัดโพนะคะและท่านจะไปต่อที่จังหวัด วันนี้ ได้ค่ะมาเดี๋ยวสักครู่เดียวคุณครูเขามอบเพลงนี้ให้อีกเพลง
สื่อมวลชนจากจังหวัดพะเยาท่านก็ มาเห็นตลาดน้ำบางน้ำผึ้งแล้ว นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลบางน้ำผึ้ง ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่ อยากจะบอกว่า ตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง นะครับเกิดขึ้นมาแล้ว นะทุกทุกท่านทุกๆคณะ ที่มาเที่ยวชมตลาดน้ำ
แล้วก็โคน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 หางมันเนี่ยนะ โคนหางมันเนี่ยนะเอ่อเข้ามาทำ ทำ
ช้านิดนึงครับช้านิดนึงหันหน่อย
แฟนกับเนี่ยเวลา เวลา
พี่พงษ์ วันนี้งานศพที่เหรอ
แกะแกะ กุญแจกุญแจ
หัวใจ